ทนายเดชาชี้แจงแม่ไม่เคยพูดถึงทนายตั้มหลังว่อนจะให้ออกหมายจับ ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องและเรียกได้ว่าใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการสรุปคดีของดาราสาวแตงโมที่ตกเรือล่าสุดได้มีการแจ้งข้อหาคนบนเรือไปบางส่วนแล้วซึ่งในคดีนี้มีการสร้างข่าวปลอมขึ้นมามากมายในโลกโซเชียลซึ่งคนบนโลกออนไลน์ถ้าไม่คัดกรองข้อมูลให้ดีก็อาจจะได้ข้อมูลที่ผิดหรือบิดเบือนได้อย่างล่าสุดทนายเดชาได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าข้อความที่เผยแพร่ในเพจข้างล่างนี้เป็นข้อความเท็จทั้งสิ้นผมในฐานะทนายความของคุณแม่น้องแตงโมสงวนสิทธิ์ดำเนินคดีตามกฎหมายคุณแม่ไม่เคยพูดถึงทนายตั้มหรือแจ้งให้ตำรวจดำเนินคดีกับทนายตั้มแต่อย่างใดให้หยุดเผยแพร่ก่อนที่จะต้องย้ายทะเบียนบ้านเข้าไปอยู่ในคุกขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ